สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับชุมชนแล้วก็ผมอิฐ พิชญ์ชาญ เจือสุวรรณนะครับยังคงไม่สายเกินไปนะครับถ้าจะบอกว่าสวัสดีปีใหม่ครับขอให้มีความสุขครับคิดอะไรสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพแข็งแรงสมกับปีม้าปีนี้ของเราเลยนะครับและจะบอกว่าปีนี้อากาศในบ้านเราเนี่ยหนาวกันทั่วหน้าเลยนะครับซึ่งทำให้เสื้อกันหนาวเนี่ยได้รับความนิยมขายดิบขายดีเลยแต่ในบางพื้นที่สิครับไม่มีแม้แต่กระทั่งเสื้อกันหนาวหรือผ้าหนาๆที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นครับจึงทำให้ผู้คนนะครับป่วยเข้าโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากซึ่งก็จะพบโดยทั่วไปนะครับก็จะมี6โรคด้วยกันที่เกิดขึ้นในหน้าหนาวนะครับจะมีโรคอะไรบ้างต้องรอติดตามนะครับและที่สำคัญเลยครับอากาศหนาวๆแบบนี้ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษครับมีการเข้าใจผิดกันด้วยว่าการดื่มสุราจะทำให้ร่างกายหายหนาวได้ร่างกายอบอุ่นได้แต่ความเข้าใจผิดแบบนี้ครับทำให้มีผู้ป่วยเสียชีวิตจากการดื่มสุราแล้วเกือบ100รายเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาเฉลยในรายการครับวันนี้โอกาสดีครับผมได้มาสัมผัสความหนาวนะครับหนาวมากๆในช่วงต้นปีแบบนี้ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านครับก็คงจะต้องบอกว่าเราจะได้มาติดตามกันละครับว่าโรคต่างๆที่เกิดขึ้นในหน้าหนาวที่นิยมเป็นกันมากมีอะไรกันบ้างคนกลุ่มไหนจะต้องระวังเป็นพิเศษและจะทำอย่างไรให้ตนเองและครอบครัวปลอดภัยจากโรคในหน้าหนาวนี้มาติดตามกันครับในรายการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับชุมชนครับ จากสภาพอากาศหนาวเย็นได้ส่งผลให้คนไทยต้องเจ็บป่วยที่พบมากใน 6 อันดับแรกคือไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่โรคปอดบวมโรคหัด โรคหัดเยอรมันโรคอีสุกอีใสและโรคอุจจาระร่วง โดยกลุ่มที่น่าเป็นห่วงคือเด็กเล็กและผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยได้ง่ายจำเป็นที่ผู้ปกครองคนใกล้ชิดต้องใส่ใจดูแลเป็นพิเศษสำหรับพื้นที่ภาคเหนือที่มีอากาศหนาวเย็นกว่าทุกภาคพบว่าผู้ป่วยโรคเรื้อรังคือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังจะมีอาการกำเริบทรมานหายใจลำบากสาเหตุของผู้ป่วยโรคนี้ส่วนใหญ่มาจากการสูบบุหรี่นอกจากนี้ยังพบว่ายังมีความเข้าใจผิดของประชาชนจากการดื่มสุราเพื่อช่วยคลายหนาวผลที่ตามมาทำให้มีการเสียชีวิตจากการดื่มสุราไปแล้วกว่า100รายเรื่องราวในวันนี้จะแนะนำให้ผู้ชมได้รู้จักทั้ง6โรคจากภัยหนาวโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและการดื่มสุราที่ทำให้เสียชีวิตเพื่อให้คุณผู้ชมได้ทราบแนวทางการป้องกันจากโรคดังกล่าว
ไอ้เสื้อหมอนะลุงนะ
โดยความศรัทธาและหัวใจที่ทุ่มเทของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งทั่วประเทศ ทำให้เกิดเรื่องราวประทับใจขึ้นมากมาย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนต้นแบบเพื่อคนไทย
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวแล้วนะครับวันนี้จะมาพบผู้อำนวยการครับและจะมาติดตามกันว่าเอ๊ะมีโรคอะไรกันบ้างที่พบในผู้ป่วยมากที่สุดในช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับค่ะค่ะ
วันนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวคนเยอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็น
เย็น
น่านนี่จะเป็นจังหวัดที่หนาวหนาวเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนืออุณหภูมิช่วงนี้ก็8
ครับผม ครับ
ถึง 10 ถึง 12 องศาเนี่ยค่ะ
โอ้ย
ก็จะมีเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะกับผู้สูงอายุจะป่วยบ่อยค่ะ
ครับ ครับผมวันนี้ก็เลยมีคนไข้แน่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมวันนี้ผมมาพบกับผู้อำนวยการกิติศักดิ์ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวท่านตรวจอยู่ที่ห้องตรวจเบอร์3งั้นเชิญเลยนะคะค่ะค่ะเดี๋ยวพี่พาไปค่ะ
ครับผม ครับผม
ความดันก็ปกติเนาะก็ยังไงวันจันทร์หน้าอุ้ย ติ๊กเรือแถมเนาะ
ขออนุญาต
เนาะ
คุณหมอสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ
พบค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
กำลังตรวจคนไข้อยู่เลยครับ
ครับ ครับ
เมื่อกี้ด้านล่างคนเยอะมากเลยครับ
ครับเพราะช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีคนเจ็บป่วยเยอะมากนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยก็มีโรคมากมาย <laughs> ที่ตามมากับฤดูกาลนะครับ
ครับผมก็เลยผู้ป่วยก็เลยแน่นโรงพยาบาลนิดนึง
ใช่ครับ
นะครับสำหรับอากาศหนาวๆแบบนี้ซึ่งโรคต่างๆที่พบกันบ่อยในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับถ้าแบบว่า อันตรายจะมีอะไรบ้างครับที่ควรจะระวังนะครับ
ครับโรคที่สำคัญในฤดูหนาวนะครับ 5-6 โรคอันดับแรกเลยที่เจอมากที่สุดก็คือไข้หวัดใหญ่
ครับ ไข้หวัดใหญ่
ครับอันนี้
อันนี้ก็จะพบทั่วไปนะครับ
ครับพอหนักขึ้นมาก็ปอดบวมโรคหัดเยอรมัน
โรคหัด ครับ
อุจจาระร่วง ครับพออากาศเปลี่ยนเนี่ยก็โดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ยมีโอกาสที่เป็นอุจจาระร่วงได้ง่ายจะมีเชื้อไวรัสที่มากับฤดูหนาว
ครับผม ครับผม
นะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องระวังในเด็กเล็ก
ใช่ครับในเด็กเล็กกับผู้สูงอายุซึ่งสุขภาพร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนหนุ่มๆสาวๆนะครับ
ครับผม ในเด็กเล็กก็อาจจะ อวัยวะต่างๆอาจจะไม่แข็งแรงยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ส่วน ผู้สูงอายุก็อาจจะเสื่อมสภาพแล้ว
เสื่อมสภาพไปครับ
นะครับแล้วซึ่งโรคส่วนใหญ่ที่พบกันบ่อยจะเป็นโรคอะไรครับ
คือ 5-6 โรคอย่างที่ได้กล่าวเมื่อกี้นี้คือพบทั่วไปในประเทศไทยนะครับในฤดูหนาวแต่ถ้าบอกมาที่ปัวครับโรคอะไรที่มีความสำคัญ
ครับ ครับ ครับผม
บอกว่ามีโรคหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญของพื้นที่แต่ไม่ใช่เป็นโรคติดเชื้อนะครับเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง
ครับ ปอดอุดกั้นเรื้อรัง
ครับ
นะครับโรคนี้เป็นอย่างไรครับคุณหมอ
ครับโรคนี้เป็นโรคที่เรียกว่า ถ้าป่วยแล้วเนี่ย รักษาไม่หายขาด นะครับติดตัวไปตลอด
เพราะฉะนั้น ก็จะต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ก็นับวันก็จะสภาพร่างกายก็จะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆครับทรมานมากครับ
โหแบบนี้ผู้ป่วยทรมานแย่เลยครับคุณหมอ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าโรคนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปครับ
ครับ
ครับอันนี้ผู้ป่วยชื่ออะไรครับ
เนาะคุณยายติ๊บค่ะ
คุณยายติ๊บนะครับอันนี้เป็นคุณหมอ
อายุรแพทย์ครับคุณหมอคณิษฐาคงศิริ
ส
<laughs> สวัสดี
ครับ
วัสดีครับก็ดูแลผู้ป่วยรายนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ป่วยรายนี้เป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังมานานหรือยังครับ
ค่ะเป็นมาหลายสิบปีแล้วค่ะแล้วก็อาการของคุณยายแย่ลงเรื่อยๆในช่วงระยะเวลาประมาณปีหนึ่งค่ะ
โอ้โห ครับ ก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ไม่ใช่ว่าเป็นปี2ปีนะครับก็คือจะต้องเป็นสะสมกันมาแบบนี้
ค่ะเป็นสะสมกันมานานค่ะคือครอบครัวนี้เป็นกันทั้งคุณตาแล้วก็คุณยายนะคะแต่ช่วงนี้คุณยายจะเป็นหนักกว่าคือทั้งคู่จะต้องเริ่มต้นด้วยการมีประวัติสูบบุหรี่มาก่อนในอดีต
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็คือบุหรี่เนี่ยพอสูบแล้วเริ่มต้นเนี่ยตอนเป็นหนุ่มๆอ่ะจะไม่เป็นอะไรแต่พอสูงอายุมาเรื่อยๆจะเริ่มมีอาการเริ่มต้นก็คือมีอาการไอเรื้อรัง
ครับ
ค่ะมันจะมีอาการไอมีเสมหะอยู่ในคอเรื้อรังตลอดเนี่ยค่ะและหลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยอาการหอบเหนื่อยค่ะถ้าสมมุติว่ามาท่านสามารถหยุดบุหรี่ได้แล้วก็มาพบแพทย์แล้วก็ได้ยาที่ช่วยบรรเทาอาการเนี่ยก็อาการก็จะดีขึ้นแต่ก็มีบางท่านเหมือนกันที่อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นหลังจากให้ยาค่ะ
ครับผม ครับ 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 อาการเขาจะเป็นยังไงครับหมายถึงว่าหายใจแบบนี้หายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทันหอบเหนื่อย ค่ะคือพอเริ่มมีเสมหะอยู่ในคอแล้วเนี่ยพอสักระยะหนึ่งก็จะมีอาการเหมือนหายใจไม่อิ่มค่ะ
อืม
โดยเฉพาะเวลาช่วงที่มีอากาศเย็นๆหรือว่าไปโดนสิ่งกระตุ้นเช่นว่าสาร ฝุ่นควันเป็นต้นเงี้ยค่ะฝุ่นควันบุหรี่จากที่คนสูบ
ครับ ครับ
คนใกล้ตัวสูบเงี้ยเป็นต้นค่ะ
อากาศหนาวเย็น
อากาศหนาวเย็นค่ะซึ่งช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวคุณยายก็เลยเหนื่อยเยอะ
ครับ ครับซึ่งพออากาศหนาวเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วครับเราก็จะหายใจไม่ค่อยทัน
ค่ะหายใจก็จะมีเสียงดังวีดวีดเหมือนแมว
อ่า
อยู่ในคอค่ะแล้วก็บางทีจะได้ยินออกมาจากข้างในเลยว่ามันวีดมันเป็นเสียงหลอดลมตีบอะค่ะ
ครับผม ฮะพูดถึงสาเหตุครับซึ่งนอกจากการสูบบุหรี่แล้วยังมีสาเหตุอื่นไหมฮะ สืบเนื่องมาจากอาจจะเป็นวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตของเขาหรือเปล่า
ก็หลักๆเลยที่เราเจอบ่อยๆคือบุหรี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะเจอร่วมเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นพวกฝุ่นควันฝุ่นละอองจากการทำงานจากการเกษตรนะคะอย่างเช่นการเผาค่ะการเผาป่าการเผาที่นาเกษตรอะไรเงี้ยค่ะเพื่อการเกษตรเนี่ยค่ะส่วนมากนะคะทางภาคเหนือที่เจอบ่อยๆ
อืม ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ
มีวิธีการรักษาอย่างไรได้บ้างครับสำหรับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังครับ
แน่นอนว่าสาเหตุมันเกิดจากบุหรี่เป็นอันดับแรกอันดับแรกก็คือแนะนำให้งดบุหรี่ก่อนเป็นอันดับแรก
ครับ เลิกได้เลย
เลิกได้เลยค่ะส่วนการรักษาด้วยยาเนี่ยหมอก็จะประเมินความรุนแรงก่อนว่าแต่ละท่านเนี่ยมีความรุนแรงระดับไหนมันจะมีความรุนแรงอยู่4ระดับ1
ครับ อืม
2 3 4นะคะ
ครับ
ระดับ1อาจจะใช้ยาเฉยๆระดับ2 3ก็จะมียาพ่นยาควบคุมอาการให้ส่วนระดับ4ก็ผู้ป่วยจะมีอาการหอบเหนื่อยตลอดเวลาเหมือนคุณยายค่ะคืออยู่เฉยๆก็เหนื่อยแล้วแค่รับประทานอาหารตักเข้าปากก็เหนื่อยแล้วถ้าอย่างนี้ก็ต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลาในการช่วยดำรงชีวิตนะคะอย่างน้อยออกซิเจนต้องใส่ประมาณ16ชั่วโมงต่อวันถึงจะได้ประโยชน์
ครับ อืม โอ้โห ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรคนะครับที่ น่ากลัวมาก
ค่ะ
ผู้ป่วยเป็นแล้วอาจจะไม่รู้ถ้าไม่ได้เข้ามาตรวจถ้าไม่ได้เข้ามาเช็คนะครับอยากให้คุณหมอฝากเตือนไปกับประชาชนนะครับที่ชมอยู่ว่าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยมันอันตรายแล้วก็เป็นแล้ว ทรมานไม่หายด้วยครับที่สำคัญ
ก็สิ่งที่สำคัญมากเลยอย่างที่ คุณหมอคณิษฐาได้เรียนก็คือว่าเรื่องของตัวกระตุ้นทำให้เกิดโรคนะครับก็คือบุหรี่ควันไฟต่างๆนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็เมื่อเจ็บป่วยหรือว่าวินิจฉัยว่าเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังแล้วต้องรักษา
ครับ ครับ
สุขภาพตัวเองให้ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดสิ่งแวดล้อมที่บ้านนะครับแล้วก็คนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยกันดูแลก็คือคนในครอบครัวเพื่อนบ้านต้องช่วยกันเพราะว่าอย่างเช่นบางคน
ครับ ครับ
อาจต้องการเครื่องกันหนาวเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับหรือข้างบ้านจุดไฟเผา
ครับ
ฟางข้าวอาจต้องช่วยกันว่าถ้าจุดไฟเผาแล้วคุณภาพชีวิตของคุณตาคุณยายอาจจะแย่ลงนะครับ
ครับ
อาจต้องมานอนโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในฤดูหนาวนะครับช่วยกันดูแลนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วย
ครับ
นะครับ
ครับผมโรคนี้ครับนอกจากรักษาในโรงพยาบาลแล้วสามารถรักษาเองที่บ้านได้ไหมครับ
ครับก็อันนี้เป็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่ทางโรงพยาบาลอยากจะ ทำโครงการเข้าไปเยี่ยมบ้านก็อยากให้ผู้ป่วย
อ๋อ
กลุ่มหนึ่งสามารถรักษาและดูแลตัวเองที่บ้านได้และที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องการได้ออกซิเจนอย่างที่
ครับ
ใช่
คุณหมอว่า
ครับ
16 ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ต้องได้รับ
ตรงนี้
ค่ะ
16 ชั่วโมง
ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นนะครับ
ครับผมซึ่งยังมีผู้ป่วยอีกหนึ่งจำนวนนะครับที่นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านเองนะครับโรงพยาบาลครับไม่ได้มีหน้าที่แค่ตั้งรับรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับยังออกไปดูแลผู้ป่วยด้านนอกโรงพยาบาลอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามผู้ป่วยที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังที่อยู่ด้านนอกโรงพยาบาลนะครับเราจะเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูอาการกันครับอยากที่บอกเอาไว้ครับว่าโรคนี้เป็นแล้วรักษาไม่หาย
ครับ
นะครับจะฝากเตือนด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผู้ป่วยที่อยู่ด้านนอกเป็นอย่างไรครับไปครับ
ครับ
ตอนนี้เรามีเครื่องกำเนิดออกซิเจนที่ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนคือผู้ที่มีฐานะดีเขาก็จะซื้อให้สำหรับญาติตนเองที่เป็นระยะสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นผู้ป่วยเสียชีวิตเขาก็ได้รับการบริจาคมาให้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเราตอนนี้ของเรามีอยู่สองเครื่องนะครับที่ใช้หมุนเวียนในชุมชนนะครับแล้วก็มี1เครื่องตอนนี้ที่ใช้อยู่ที่นี่สำหรับผู้ป่วยที่นี่แล้วก็มีแทงออกซิเจนที่ได้รับการสนับสนุนจาก โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนะครับ ได้รับมา2แท้งนะครับจากชุมชนอีก3แท้งตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ5แท้งนะครับแล้วก็เราใช้หมุนเวียนในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพอีก1แท้งตอนนี้ เราก็ใช้กับผู้ป่วยในชุมชนหมดแล้วนะครับยังมีความขาดแคลนอยู่แล้วก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ในสถานบริการแล้วก็ในชุมชนอีกเยอะนะครับตอนนี้เรามีผู้ป่วยที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเหมือนกับรายนี้นะครับอีกประมาณ49รายในชุมชนนะครับ
หมอครับอันนี้ก็เป็นบ้านผู้ป่วยที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง
ใช่ครับ
ที่สามารถพักรักษาตัวที่บ้านได้
ครับเพราะเรามีจัดระบบมีทีมมาดูแลที่บ้านครับ
ครับผมตอนนี้มีทีมเข้าไปแล้ว
ครับครับ
เอาเดี๋ยวเราไปดูกันครับต้องบอกว่าเป็นทีมสหวิชาชีพ
ใช่ครับ
นะครับเป็นอาสาสมัครมาคอยตรวจเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้าน
ครับ
อ๋อนี่ครับเขากำลัง ตรวจกันอยู่เลย
ครับกำลังให้คำแนะนำและดูแลรักษาอยู่ครับ
ครับผม เหตุผลที่สามารถรักษาตัวที่บ้านได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเพราะว่า
ก็คงต้องมีความพร้อมที่สำคัญมากคือออกซิเจน
ครับ
นะครับอย่างรายนี้ก็มี เครื่องผลิตออกซิเจนเองนะครับซึ่งจริงๆก็ได้บริจาคจากญาติคนไข้รายอื่นนะครับ
สำหรับเครื่องนี้
ครับ
นะครับก็เพราะฉะนั้นก็สามารถอยู่ที่บ้านได้เอง
ครับ
คนไข้รายนี้นี่คือ สาเหตุหลักๆจากการที่เขาเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังนี่เขาไปทำอะไรมาครับ
คือยายคือตอนที่ยายอายุยังน้อยประมาณ 20ยายสูบบุหรี่
ครับ อ๋อ
ยายมีอาชีพทำไร่ทำสวนยายก็เลยเวลาไปไร่ไปนาอะไรก็ยายก็จะสูบบุหรี่ตลอดนะคะ
ครับอาการคุณยายตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้คุณอาการของคุณยายตอนนี้ก็คือจะมีอาการหายใจหอบเหนื่อยเวลาที่ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นคุณยายก็ต้องนอนอยู่ที่เตียงตลอดแล้วก็ใส่ออกซิเจนไว้อะค่ะก็จะช่วยให้อาการของคุณยายดีขึ้น
ทางโรงพยาบาลครับก็มีวิธีการทั้งตั้งรับอยู่ในโรงพยาบาลครับรวมถึงเนี่ยการทำงานเชิงรุกด้วยนะครับมาตรวจเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้านนะครับเพื่อให้ผู้ป่วยนะครับไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคแบบนี้ให้น้อยที่สุดแหละ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปดูผู้ป่วย
อีกรายหนึ่ง
อีกรายหนึ่งต่างจากรายนี้ยังไงครับ
คนไข้อีกรายหนึ่งเป็นคนไข้ที่มีออกซิเจนที่บ้านจะเป็นออกซิเจนแบบชนิดแท้งอะค่ะ
ครับ
ค่ะไม่ใช่ออกซิเจนที่ แบบเสียบไฟฟ้าเป็นเครื่องกำเนิดออกซิเจนเพราะว่าเนื่องจากฐานะทางบ้าน
ครับ
ค่ะที่ไม่มีกำลังในการที่จะซื้อจัดหาแล้วก็ อุปกรณ์ของเราที่มีให้ยืมมีไม่เพียงพอค่ะคนไข้ก็เลยต้องใช้ออกซิเจนแบบแท้ง
ก็คือจะมีความทุลักทุเลกว่า
ใช่
กรณีแบบนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไป ติดตามผู้ป่วย อีกหนึ่งรายดีกว่า
ครับครับ
กว่า 3 ทศวรรษแห่งการพัฒนา จากมาตรฐาน ISO 9002 สู่มาตรฐาน HA
ที่นี่โรงพยาบาลของเรา
เรายังคงมุ่งหน้าต่อไปสู่ Thailand Quality Award
ที่นี่โรงพยาบาลของเรา
ด้วยสำนึกในน้ำพระทัยอันเปี่ยมล้น เรายังคงเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนต้นแบบเพื่อคนไทย
ก็เป็นผู้ป่วยอีกหนึ่งรายนะครับ ที่เราเดินทาง มาดูมาเยี่ยมแล้วถึงบ้านเลยครับอันนี้กำลังตรวจเลยนะ สำหรับคุณลุงรายนี้เป็นยังไงครับ อาการ
ก็
ตั้งแต่ออกซิเจนมากันเลย
นี่
ดีใจ
คุณลุงเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ หลายปีแล้ว แล้วก็เท่าที่ทราบก็คือว่าเนี่ยคุณลุงในอดีตนะครับ เคยทำงานในโรงบ่มยาสูบนะครับโรงบ่มยาสูบซึ่งก็ได้สูดควันตลอดเลยนะครับแต่
มันจะมีประหลอดไหนเนาะ
ครับ
พอดีพี่ใจมันว่าประหลอดขึ้นประหลอดลง
ซึ่งอันนี้อย่างที่ทราบว่าควันเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปอดอุดกั้นเรื้อรังโดยเฉพาะควันจากโรงบ่มยาสูบด้วยนะครับประวัติการทำงานตรงนี้นะครับ
ครับ นี่ก็คืออาการดีขึ้นแล้ว
ครับ
ดีขึ้นแล้วเพราะว่าอาจจะเป็นอากาศมันอุ่นขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะ รายนี้ตอนเช้าๆก็จะต้องนอนข้างบนพอช่วงสัก9 โมง 10 โมงอากาศดีขึ้นอุ่นขึ้น
ครับ
ญาติก็พาลงมานั่งข้างล่าง
เห็นบอกว่าต้องเรียกรถพยาบาลเรื่อยๆ
ก่อนหน้านั้นก็คือต้องใช้บริการ1669ประจำ
คือเมื่อเวลาแบบหายใจไม่ออก
ก็โทรเรียกเลย
เขาเรียกไปส่งโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็เอารถมารับที่บ้านนะ
ครับผม
ครับ ก็เห็นว่าหลังจากที่ได้เครื่องได้ออกซิเจนแทงค์มา
ครับ
อุ้ยบอกมีความสุขดีขึ้นเยอะเลยไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลย ครับ
<laughs> ซึ่งออกซิเจนแทงเราได้มาจากไหนครับ
ก็เป็นการ เหมือนกับเป็นการยืมนะครับจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสถาน
ดีใจไหมครับที่มีออกซิเจนแทง
โอ้ดี ใจ นี่มันฟันไปสิงแต่
ครับ
คุณหมอครับระหว่างออกซิเจนแทงกับออกซิเจนเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เป็นตู้ๆอะครับ
ครับเครื่องผลิตออกซิเจน
มันต่าง กันยังไงครับ
คือถ้าเป็นออกซิเจนแทงเนี่ยเราต้องไปคอยเติมออกซิเจนเมื่อหมดแทง
ครับผม
นะครับอย่างรายสักครู่ที่เราเข้าไปเยี่ยมเนี่ยบอก2 วันต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายครั้งละ200กว่าบาท
ครับ
นะครับก็คงเป็นภาระระยะยาวนะครับแล้วก็มันก็คงมีความเสี่ยงเรื่องของออกซิเจนด้วยนะครับถ้าดูแลไม่ดีเกิดระเบิดขึ้นมานะครับไฟไหม้ขึ้นมาแต่ถ้าเป็นระบบผลิตออกซิเจนที่ต้องเสียบไฟฟ้าตรงนี้ก็คือว่า
ครับ
เหมือนกับซื้อเครื่องมาครั้งเดียว นะครับแล้วก็ใช้ได้ตลอดก็คงเฉพาะเปลืองแค่ค่าไฟ นะครับนี่คือจุดแตกต่างแล้วก็
ครับ
สะดวกในการใช้
ในปีหนึ่งที่เราพบผู้ป่วยนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับ
อย่างของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนะครับเรามีผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยประมาณ500คนนะครับประมาณ500คน ค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยเนี่ยต่อปีนะครับทั้งหมด11ล้านบาท
โอ้โหคือ11ล้านบาท
ครับ
1โรคเท่านั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น การที่คนเป็นโรคนี้เยอะนะครับหมดเงินตรงนี้เยอะถ้าสมมติว่าคนเป็นโรคนี้น้อย เราก็จะได้นำเงินส่วนนี้
ก็
นะครับเป็น10ล้านบาทเนี่ยไปพัฒนาในด้านอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
คือก็ต้องลดแล้วนะครับสำหรับใครที่รู้ตัวว่าเสี่ยงที่จะเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเพราะว่าโรคนี้เป็นแล้วรักษาไม่หาย
ไม่หายครับ ก็ทำให้คุณภาพชีวิตอย่างที่บอกว่าคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยก็ไม่ดีนะครับแล้วก็ของญาติที่ดูแลอีกก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับก็คุณภาพชีวิตมีผลกระทบทั้งครอบครัวเลย
ครับผม
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะต้องบอกว่า เราต้องดูแลกันไปใครที่เป็นโรคนี้นะครับมันน่ากลัวแล้วมันทรมานด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องมีออกซิเจนที่เราต้องใช้อยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวให้คุณหมอลองฝากถึงโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในหน้าหนาวครับ
ครับอย่างที่ โรคที่อาจจะเป็นความเสี่ยงหรือว่ามีโอกาสที่จะเกิดมากในฤดูหนาวนะครับก็5-6โรคที่สำคัญนะครับ
ครับ
ไข้หวัดใหญ่นะครับโรคปอดบวมโรคหัดอีสุกอีใส
ครับ ครับ ครับ
นะครับหรือว่าอุจจาระร่วงนะครับนี่คือโรคที่มีความสำคัญแต่ในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะฤดูหนาวนะครับที่สำคัญมากก็คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับซึ่งโรคนี้ ป้องกันได้นะครับป้องกันได้
ครับ
สำคัญมากคือตอนนี้เราอยากให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเราป้องกันได้ด้วยอันดับแรกเลยก็คือบุหรี่นะครับงดบุหรี่นะครับอันที่สอง
ครับ
ควันนะครับควันจากอะไรก็แล้วแต่จากการสูบบุหรี่หรือจากการเผาป่า
ครับ
จากเผาหญ้าอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นตัวทำให้เกิดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นภาระทั้งผู้ป่วยและญาติรวมทั้งโรงพยาบาลนะครับซึ่งในบทบาทของโรงพยาบาลเองนะครับเราก็
ครับ
ให้การดูแลรักษา
ครับ
นะครับแต่เรื่องของการส่งเสริมป้องกันที่สำคัญก็คือว่าต้อง ประชาชนเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ ในส่วนของโรงพยาบาลเองเราก็ยังทำบทบาทอื่นนะครับ โดยเฉพาะในฤดูหนาวนะครับโรคต่างๆนะครับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังก็เป็น โรคหนึ่งที่เรากลัวนะครับว่ายิ่งเจออากาศหนาว
ครับ
นะครับมีโอกาสจะกำเริบมีอาการมากขึ้นนะครับซึ่งเราใน
ครับ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวก็ได้มีโครงการที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่สูงนะครับซึ่งอากาศจะหนาวมามากกว่าข้างล่างแล้วก็เครื่องกันหนาวเนี่ยนะครับก็อาจจะมีน้อยกว่านะครับก็เราจะพาทีมพวกเราเข้าไปแบ่งปันไปช่วยเหลือ
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนในพื้นที่สูงด้วยนะครับ
ครับผมนี่แหละครับก็ ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้เราเห็นจากหลายๆตัวอย่างผู้ที่ป่วยเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับเห็นแล้วแหละว่าอาการมันจะกำเริบมากๆเลยในช่วงที่อากาศมันหนาวๆแบบนี้เป็นแล้วรักษาไม่หายอีกก็ต้องทรมาน
ครับ
แบบนี้อีกนะครับยังไงก็หมอฝากเตือนมาแล้วแหละว่าใครที่รู้ตัวว่าเสี่ยงก็หยุดซะนะครับเราจะได้ไม่ต้องเป็นโรคที่มันทรมานแล้วเป็นยาวๆแบบนี้แล้วก็รักษาไม่รู้จักจบจากสิ้น
ครับ
นะครับอันตรายมากๆและในครั้งต่อไปนะครับเรายังไม่ไปไหนครับเรายังอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเรายังมีเรื่องดีๆนะครับที่จะมาแบ่งปันร่วมกันนะครับเรื่องราวของจิตอาสาครับเรื่องราวของอาสาสมัครวิชาชีพต่างๆนะครับเรื่องราวทุกๆเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นมากกว่าโรงพยาบาลครับก็จะเป็นเรื่องราวของโครงการเครือข่ายบริการสาธารณสุขปัวและก็โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวร่วมใจต้านภัยหนาวนะครับจะน่าสนใจอย่างไรนะครับติดตามให้ดีในครั้งต่อไปนะครับเราจะไปสัมผัสความหนาวด้วยกัน
ครับ
นะครับไปแบ่งปันรอยยิ้มไปแบ่งปันความรู้สึกดีๆร่วมกันนะครับอย่าลืมครับว่าสุขภาพจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่นี่นะครับเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับวันนี้ทางรายการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับชุมชนก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับ
ครับ ครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับวันนี้ที่ วันนี้แข็งแรงขึ้น ครับเอาล่ะทางรายการก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณอันทุกหน่วยค่ะขอบคุณ
ครับ
เมื่อยามป่วยไข้และทุกข์ทน รวยจนต้องเท่าเทียมกัน นี่คือหัวใจของโรงพยาบาล แห่งองค์สมเด็จพระบรม